เขาเรียกว่ารูปเหมือนปั๊ม100 ปีหลวงปู่มั่น นี่หน้าตาแบบนี้ มีพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์ไม่นิยมนะอันนี้พิมพ์นิยม พิมพ์นิยมดูยังไงเพื่อนๆนี่พิมพ์นิยมนิ้วเขาจะกระดก นี่นิ้วโป้งจะกระดก แบบนี้คือพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมกับธรรมดานะครับราคาอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยจะขายง่ายกว่า นี่นิ้วกระดกแบบนี้ นี่หน้าตา เขาเรียกว่ารูปเหมือนปั๊ม100 ปีอาจารย์มั่นนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ แบบนี้ก็สวยๆก็อยู่ในเกณฑ์ 2,500 นะเพื่อนๆ นี่ก้นเป็นแบบนี้นะครับ รูปเหมือนปั๊ม100 ปีอาจารย์มั่นแบบนี้สวยๆประมาณ 2,500 ครับ ต่อ <coughs> มาเพื่อนๆนี่เขาเรียกเหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาว ถ้าเป็นหลวงปู่แหวนเนี่ย 3-4 พัน 5,000 นะครับเพื่อนๆแต่พอมาเป็นหลวงปู่ขาวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แพงมากนะครับ แบบนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับขายได้ประมาณ500นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้ผมซื้อตกมาองค์ละ500นะเพื่อนๆเนี่ย เหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาวแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นพระที่ไม่ได้แพงก็จริงนะครับแต่พบเจอได้ง่ายพบเจอได้บ่อย เนี่ยเพื่อนๆมี10องค์ก็ 5,000 ละ100องค์ก็ 50,000 นะครับอย่าประมาทเด็ดขาด เผื่อบางบ้านนะครับมีเป็นถุงแบบนี้แมนชอบเลยนะครับเป็นพระย่อยๆหลักร้อยหลักพัน พบเจอได้ง่ายพบเจอได้บ่อย เหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาวแบบนี้เพื่อนๆประมาณองค์ละ500ครับ นี่มีกล่ององค์หนึ่งไม่มีกล่อง2องค์นะครับไม่มีกล่ององค์หนึ่ง นี่เหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาวนะ ถ้าเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ 3-4 พัน 5,000 นะเพื่อนๆแต่เสียดายมาเป็นหลวงปู่ขาวนะครับก็จะไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่แต่ก็ซื้อขายกันได้ ต่อมานะเพื่อนๆนี่ เขาเรียกเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรี นี่แบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้รุ่นนี้เก๊ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ดูหน้าตาก่อนโอ้โหองค์นี้สวยเลยนะครับ สวยๆนะครับก็ประมาณ 14,000 นะเพื่อนๆ ถ้าสวยแบบผิวเดิมๆดิ้งดิ้งลุ้งลุ้งนะครับ 15,000 แมนเอา ด้านหลังมีการตอกโค้ดแบบนี้นี่เขียนว่าวัดเขาถ้ำบุญนาค ปี 17นะครับหลวงปู่ศรี นี่หน้าตาแบบนี้องค์นี้เลี่ยมมาเลยนะครับเดิมๆเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะเพื่อนๆสวยๆจริงๆจมูกไม่เปิดนะครับแบบนี้นะ 15,000 แมนเอา เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีแบบนี้ประมาณ 15,000 ครับ